เราจะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้ให้รูปสมการอยู่ในรูป dy by dx เท่ากับอะไร เขาให้อยู่ในรูปของ mdx บวก ndy เท่ากับ0นะคะ ฉะนั้น คือเนื่องจากตอนนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะให้ทำแบบเบอร์นูลี่เนาะ แต่บางคนอาจจะไปลองทำแบบแม่นตรงไปทดสอบความแม่นตรงนะคะ แต่ดูโจทย์ข้อนี้แล้วแม่นตรงไหม แม่นตรงไหม เอา m เท่ากับ x ลบ y กำลังสอง ดิฟ m เทียบ ได้ ลบ 2y ยังไงก็ไม่แม่นตรง เครื่องหมายมันไม่เหมือนกัน มันไม่เท่ากัน ความหมายของการเท่ากันคือต้องหน้าตาเหมือนกันหมดนะ ทั้งเครื่องหมายด้วย นะคะ ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้คุณก็ใช้วิธีแม่นตรงไม่ได้ ยกเว้นคุณไปหาตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตมาคูณได้นะคะ ฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปเลือกจัดรูปสมการนะคะ ให้อยู่ในรูป dy by dx ทำยังไงคะ dy by dx เอา dx หารตลอดถูกไหม เอา dx หารตลอด ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา จากนั้นทำไงคะ ทำสัมประสิทธิ์หน้า dy by dx ให้เป็น 1 ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก้อนไหนตัดกันได้ตัดกันไปก่อน ก้อนไหน นะคะ เทอมไหนตัดพจน์ได้ก็ให้ตัดไปก่อน ฉะนั้นตัดไปก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เอ้า เห็นอย่างนี้ถามหน่อยว่าเป็นเบอร์นูลี่หรือเป็นลีเนียร์ ฮะ เบอร์นูลี่เบลอนี่คือคุณเบลอไปหมดแล้ว ถ้าเป็นเบอร์นูลี่ n เท่ากับเท่าไหร่ บอกถ้าเป็นเบอร์นูลี่ n เท่ากับเท่าไหร่อย่างนั้นผมเลือกเป็นลีเนียร์ดีกว่า <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องตอบใช่เป็นเบอร์นูลี่ถูกแล้ว n เท่ากับ -1 นะคะ ฉะนั้นสมการนี้คุณต้องย้ายเทอมเศษ1ส่วน 2y ไปไว้ฝั่งขวามือ ถูกไหม เวลาที่คุณจัดรูป คุณจำได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นลีเนียร์หรือเบอร์นูลี่นะคะ ฝั่งซ้ายมือสมการจะหน้าตาใกล้เคียงกัน ถูกไหม dy by dx บวก px y หรือบวก alpha x y จะต้องมีเทอม y คูณอยู่กับอีฟังก์ชัน x เนี่ยมันคือก้อนนี้ ฉะนั้นที่ไม่ใช่ก้อนนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งขวามือเลย ถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็น linear หรือเบอร์นูลี่เนี่ยหน้าตามใกล้เคียงกันมันจะไปต่างกันแค่เทอมฝั่งขวามือของสมการถ้าเป็น linear เป็น qx อย่างเดียวถ้าเป็นเบอร์นูลี่จะเป็น qx คูณอยู่กับ y ยกกำลัง n ถูกไหมคะฉะนั้นมองอย่างนี้ก้อนที่ต้องถูกอเปหิไปไว้ฝั่ง ขวามือของสมการคือก้อนนี้ นะคะ ก็ได้ n เท่ากับ -1ดังนั้นกำหนด v เท่ากับเท่าไหร่คะ y ยกกำลัง1ลบ n n เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย-1ฉะนั้น v เท่ากับ y ยกกำลัง 2นะไม่ใช่กำลัง0นะจ๊ะ1ลบลบ1เนี่ย ไม่ได้0นะคะ เพราะถ้า1ลบลบ1เป็น0แสดงว่า n ของคุณมีค่าเท่ากับ1ถ้า n เป็น1แสดงว่าเป็นสมการแบบไหน ถ้า n เป็น1เป็นสมการแบบไหน เหมือ n เป็น1จะเป็น separable ได้ยังไงเอ้ยไม่ใช่ n เป็น1จะเป็น linear ได้ยังไง n เป็น1เป็น separable อ้าวได้ v เท่ากับ y ยกกำลังสองแล้ว dv เทียบ ตอบไม่ได้คิดไม่ได้นะ เทียบ x ได้อะไรคะ คิดได้อะไร2y แล้วให้ต่อไม่จบแค่ 2y นะ 2y dy by dx ค่ะจับย้ายข้างเขียนให้อยู่ในรูปของ dy by dx เป็นฟังก์ชันของ vx ก็จะได้เป็น dy by dx มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2y คูณกับ dv by dx นะคะจากนั้นเอาสมการที่3แทนเข้าไปในสมการที่1นะคะ สมการที่1ก็คือสมการที่จัดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้บรรทัดนี้ขึ้นมาขั้นตอนถัดไปก็คือทำสัมประสิทธิ์หน้า dv by dx ให้เป็น 1นะคะก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา y กำลังสองมีค่าเท่ากับ y กำลังสองมีค่าเท่ากับ v เป็น linear ยัง เป็นยัง เป็นแล้วตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ทำออกมาเลย ออกมาเอาคำตอบเลยตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตมีค่าเท่ากับ อินทิเกรตลบ1ส่วน x dx ได้ลบ1ส่วน x dx ลบ ln x exponential ลบ ln x มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน x ถูกไม่ต้องไปถามเพื่อนพูดกับครูเลย นะคะฉะนั้นตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตคือเศษ1ส่วน x นะคะแทนใส่สูตรได้เลยเนาะ นะคะก็จะได้ นี่เลยค่ะ คือมันง่ายมากเลยที่เหลือจากนี้เนี่ยใครอินทิเกรตไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะ อินทิเกรตลบ1ส่วน x dx ได้ ln x นะคะฉะนั้นตอบ นี่เลยค่ะ y กำลังสองเท่ากับ x วงเล็บใหญ่ๆคูณกับลบ ln x บวก c ค่ะเสร็จเรียบร้อยละ มีใครมีคำ